มาถึงการประชุมครม.นะคะ เป็นการประชุมครม.แบบสัญจรค่ะ นัดแรกเลือกที่ภาคอีสาน ทำไมถึงต้องไปภาคอีสานค่ะคุณผู้ชม ที่ภาคอีสานเนี่ยจังหวัดหนึ่งเขามีข้อมูลตัวเลขเกี่ยวกับเศรษฐกิจค่ะ ที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ เป็นจังหวัดที่มีรายได้ต่อหัวต่ำที่สุด แล้วก็การประชุมครั้งนี้ก็หวังยกระดับเศรษฐกิจภาคอีสาน เชื่อมการค้าชายแดนค่ะ ระหว่างที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกระบวนการบำบัดรักษาผู้ป่วยจิตเวชโรงพยาบาลสวัสดิ์สุวรรณคูหาหรือว่ามินิธัญรักษ์อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะคุณผู้ชมจะเห็นจากภาพมีประชาชนมาต้อนรับค่อนข้างที่จะหนาแน่นเลยทีเดียวนะคะมีมาขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยบางคนถึงขั้นหอมแก้ม
ครับ อืมนี่
สร้างรอยยิ้มให้กับทั้งประชาชนที่มารอต้อนรับแล้วก็นายกรัฐมนตรีเองนะคะ นายกก็ยังได้ตรวจสุขภาพนะคะเป็นการตรวจสุขภาพผ่านรถโมบายเคลื่อนที่วัดระดับความเครียดของนายก อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบก็คือมีสภาวะความเครียดความกดดันค่ะหรือว่าอาจจะตื่นเต้นจากงานโดยนายกรัฐมนตรีก็หันไปพูดกับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะหลังจากที่เห็นผลบอกแบบนี้แม่น แม่นเลยผลออกมาเนี่ยใช่เลยก็เหมือนกับว่า
อืม
อาจจะเครียดอยู่นะคะและหลังจากนั้นนายกก็หัวเราะเสียงดังเลยนะคะจากนั้นช่วงเย็นค่ะนายกรัฐมนตรีเดินทางไปที่สนามฟุตบอลโรงเรียนอนุบาลสุวรรณคูหาไปร่วมแข่งขันฟุตบอลกับทีมเยาวชนฮีโร่สุวรรณคูหาค่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมนายกสวมเสื้อโปโลสีขาวของสำนักนายกแล้วก็กางเกงวอร์มขายาวสีดำนะคะรองเท้าสตั๊ดสีแดงเลยค่ะลงสนามแข่งขันหลังจากที่ลงสนามผ่านไปสิบนาที
ครับ
นายกโชว์ลีลายิงประตูด้วยเท้าซ้าย
ครับ
ทำให้ทีมของนายกได้ประตูนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะสุดท้ายจบเกมผลการแข่งขันทีมนายกเป็นฝ่ายชนะด้วยคะแนนสองประตูต่อหนึ่งค่ะเป็นไง
อืม
ฟิตมากๆนะคะ
ฟิตนะ ไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับชอบฟุตบอลอยู่แล้วไงครับใช่
ค่ะ เออใช่ค่ะจากนั้นในช่วงค่ำนายกค่ะไปร่วมรำวงย้อนยุคกับชาวบ้านที่วัดสุวรรณารามนักข่าวถามนายกนะคะว่าเอ๊ะ เคยทำแบบนี้บ้างหรือเปล่า นายกบอกเลยนะไม่เคยนี่เป็นครั้งแรกบรรยากาศพูดคุยก็เป็นไปอย่างสนุกสนานค่ะเรียกรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะนายกเองเนี่ยค่ะก็ร่วมรับประทานอาหารเย็นกับประชาชนด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ดูจากบรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะ
ครับชื่นมื่น
ชื่นมื่นค่ะ
ครับ
กิจกรรมแน่นทั้งวันเลยนะคะ
พอได้ครับได้ครับต้องซื้อต้องซื้อ
เออ
ต้องคัดการเราฝั่งเราฝั่งนู้นนะ
จะให้นายกนายกไม่เอาบอกว่าต้องซื้อนะคะอุดหนุน สำหรับการประชุมครม.สัญจรนัดแรกค่ะ นายกบอกว่าเป็นความตั้งใจของตัวเองที่จะต้องไปที่จังหวัดหนองบัวลำพูเป็นจังหวัดแรก เพราะว่าเป็นจังหวัดที่มีรายได้ต่อหัวต่ำที่สุดค่ะ ก็อยากจะไปเพื่อดูชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่มีความลำบาก ซึ่งก็มีสาเหตุมาจากปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็ยาเสพติดการประชุมครม.สัญจรวันนี้มีวาระสำคัญจาก ห้า กลุ่มจังหวัดนะคะ คือหนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬและเลย ยกตัวอย่างอย่างเช่น การขอขยายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษหนองคาย ให้ครอบคลุมถึงเขตนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานี การจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดบึงกาฬและหนองบัวลำพูค่ะ พัฒนาโครงข่ายเส้นทางคมนาคม ตั้งศูนย์ฟื้นฟูบำบัดผู้ติดยาเสพติด และแก้ไขปัญหาความยากจนค่ะ
ครับดูเหมือนว่าในพื้นที่จะมีโครงการที่เน้นในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะด้านการคมนาคมอยู่หลายโครงการทีเดียวนะครับในพื้นที่ทางอีสานตอนบนเพราะว่าจะสามารถเชื่อมต่อกับประเทศลาวได้นะครับแล้วก็การขนส่งสินค้าไปยังประเทศจีนด้วยเหมือนกันนะครับอย่างที่บึงกาฬนี่ก็
ค่ะ อืม ค่ะ
สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าอยู่ระหว่างการก่อสร้างคาดว่าปีหน้าก็อาจจะสามารถเปิดใช้งานได้แล้วรวมถึงโครงการก่อสร้างสนามบินบึงกาฬด้วยเหมือนกัน
อืม
ครับ
ก็เห็นว่าส่วนใหญ่จะจะเป็นโครงการขนาดใหญ่นะครับ
ค่ะ
อืม
ที่จะนำเม็ดเงินเข้าไปในพื้นที่ด้วยครับ
ค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นได้นะคะว่าการลงพื้นที่ไปของนายกรัฐมนตรีแล้วก็ครม.ครั้งนี้ สร้างความคึกคักให้กับทางจังหวัดได้มากพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินนะคะ
ครับ
เรื่องของการออกมาพบปะพูดคุยกันของประชาชน ก็จะเกิดการจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่อยู่แล้วเล็กๆน้อยๆนะคะ
ครับ
กิจกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อวานน่าสนใจเลยนะคะ คุณผู้ชมเรื่องของการเตะฟุตบอลเนี่ยค่ะ
อา
หน้าหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้ก็มีการลง action ของนายกรัฐมนตรีในการเตะฟุตบอลด้วยนะคะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะคือลีลาเอาจริงของนายกนะ
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วนายกรัฐมนตรีมีความชอบกีฬาเป็นการส่วนตัวมากๆ
ครับ
โดยเฉพาะฟุตบอลเนี่ยฟุตบอลเขาก็มี academy ของเขานะ
ใช
ครับ
คะเนี่ยคุณผู้ชมดูค่ะ
่
อายุไม่ใช่น้อยลีลาไม่ธรรมดานะคุณมีฤทธิ์
แล้วดูการจับบอล คือถ้าคนที่เตะบอลเป็นจะรู้เลย
ค่ะ
โอ้เบสิกท่านนายกนี่ไม่ธรรมดา
ครับ
อ่า
จับบอลปั๊บพลิกเข้าซ้าย ยิงด้วยซ้ายเข้าประตูไปอย่างสวยงาม
ตี อ่
ครับ
นะฮะ
า
ผมจำได้ว่านายกรัฐมนตรีเคยบอกว่าเราอาจจะต้องตั้งเป้าไปฟุตบอลโลกให้เร็วขึ้น
ครับ
อืม
พอเห็นภาพนี้ปุ๊บผมรีบ search หาดูข่าวเก่าเลยว่านายกตั้งเป้าไว้เมื่อไหร่นายกบอกว่าตั้งเป้าเป็นการที่ไปฟุตบอลโลกเนี่ยให้เร็ว
ครับ อืม
ค่ะ
ขึ้น ยี่สิบสี่ ปี
โอ
ค่ะ
ดัง้นั้นหมายความว่าหลังจากนี้เนี่ยก็คงจะต้องมีการส่งเสริมมากขึ้นโดยเฉพาะเด็กๆเยาวชนรุ่น
ครับ
อืม
ใหม่ที่จะต้องมีการฝึกทักษะถ้าเกิดว่ามีทักษะที่ดีเนี่ยโอ้โหอนาคตก็ไกลเหมือนกันนะครับ
ฮะ
ค่ะก็ฝึกตั้งแต่เด็กๆอนาคตไกลแน่ๆนะคะนายกเนี่ยสนใจเรื่องกีฬาขนาดไหนคุณผู้ชมปี สองพันสิบแปด
ครับ
นายกมีหนังสือเล่มหนึ่งเขา
อืม
ครับ
ทำหนังสือออกมาเศรษฐากับกีฬาคุณผู้
อืม
อืม
ชมอยากรู้ว่ามีรายละเอียดยังไงไปหาอ่านกันได้นะคะ
ครับ
แล้วก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าการให้ความสำคัญกับกีฬาของนายกเศรษฐาเนี่ยก็ทำให้แวดวงกีฬาเขาคาดหวังเหมือนกันว่าหลังจากนี้เนี่ยกีฬาของบ้านเราเนี่ยน่าจะก้าวกระโดดไปดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
ครับ ซึ่งกีฬาสร้างคนนะครับ แล้วก็สร้างอาชีพได้ด้วยนะครับ
อ่า